แอดเดี๋ยวจะบอกว่านิยายที่จะอ่านให้ฟังต่อไปนี้ เรียกว่าเรื่องสั้นดีกว่า เรื่องสั้นที่แอดจะอ่านให้ฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องสั้นที่แอดแต่งขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยนะ มันจะไม่ซ้ำกับเรื่องเดิมๆ อันนี้เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ อยากให้เพื่อนๆลองฟังให้จบดูนะคะ เพื่อนๆคนไหนฟังจบแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากฟังแล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินคนดีคนเดิมนี้ด้วยนะคะ กดแล้วก็ไปฟังกันเลยจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆทุกคน หนูชื่อไมค์นะคะ เอาเป็นว่าชื่อเนี้ยเป็นนามสมมติของหนู หนูอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนฟัง เผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับใครๆได้หลายคน ตอนนั้นบ้านของหนูอยู่ในชุมชนเล็กๆ ก่อนจะเข้าถึงชุมชนก็ต้องเดินผ่านวัดค่ะ มันเป็นซอยข้างวัด มันจะเป็นซอยเล็กๆนะคะ แล้วก็มีบ้านร้างอยู่หลังหนึ่ง ที่บรรดาวัยรุ่นและชายเร่ร่อนชอบเข้าไปอยู่ที่นั่น บรรดาวัยรุ่นเองก็จะเข้าไปมั่วสุมกันอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ แต่ที่หนูเห็นเป็นประจำก็คือ ชายเร่ร่อนอายุประมาณห้าสิบต้นๆ แกเป็นคนเก็บของเก่าอยู่แถววัดนั่นแหละค่ะ แล้วก็เดินอยู่ในชุมชนที่หนูอยู่ หนูเห็นแกมาสักระยะหนึ่งแล้ว และคิดว่าแกเองก็ไม่ได้มีพิษมีภัยกับใคร มีอยู่ครั้งหนึ่ง หลังจากที่หนูเลิกเรียน หนูก็เดินจะเข้าบ้านค่ะ แต่มันก็ต้องผ่านบ้านร้างหลังนั้นทุกครั้งนะคะ วันนั้นหนูได้ยินเสียง น้องหมามันร้องงิ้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 งออกมาจากด้านในของบ้าน แต่มันก็เป็นปกตินะคะ หนูอะได้ยินเสียงนั้นเป็นประจำ ก็เลยไม่ได้คิดอะไร แต่บังเอิญว่าวันเนี้ยไม่รู้ว่ามีอะไรดลจิตดลใจให้หนูเดินตามเสียงนั้นเข้าไป ทุกคนรู้ไหมคะว่าหนูอะเข้าไปเจอกับภาพอะไรที่อยู่ตรงหน้าของหนู หนูเห็นว่าชายเร่ร่อนคนนั้นกำลังทำบางอย่างกับน้องหมา ทำอย่างเมามันมากๆเลยนะคะ ทำเอาหนูนี่ขาสั่น ก้าวขาไม่ออก หนูพยายามจะก้าวขาเพื่อเดินหลบออกจากตรงนั้นไป แต่มันก็ทำให้ไปไหนไม่ได้จริงๆ จนกระทั่งชายเร่ร่อนคนนั้น หันมาเจอกับหนูเข้า แทนที่เขาจะหยุดทำนะคะ เขากลับทำต่อไปเรื่อยๆ เหมือนว่าเขาต้องการจะโชว์อะไรบางอย่างกับหนู แถมยังหันมาแสยะยิ้มให้กับหนู เหมือนว่าเขากำลังมีความสุขและพอใจอย่างมาก พอหนูตั้งสติได้ หนูก็รีบวิ่งออกจากบ้านร้างหลังนั้นทันทีเลยค่ะ พอหนู พอหนูถึงบ้านนะคะ หนูก็ไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้กับใครฟัง หนูเกรงว่าพ่อกับแม่ จะว่าหนูว่าหนูเข้าไปทำอะไรที่บ้านร้างหลังนั้น หนูจึงเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับเรื่อยมาค่ะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าภาพจำมันยังติดตาหนูอยู่เลย ที่หนูเห็นมาเมื่อสักครู่นี้ ทุกคนรู้ไหมคะ หนูอ่ะเพิ่งเคยเห็นของผู้ชายเป็นครั้งแรก มันทำให้หนูใจสั่น ขนลุกมากๆ ถ้าคิดไปนะคะ ถ้าหนูได้ลองของสิ่งนั้นสักครั้ง มันจะเป็นยังไง หนูนอนคิดเล่นๆเรื่อยเปื่อยค่ะ แล้วก็หลับไป แล้ววันนั้นมันคงเป็นจิตที่ใต้สำนึกของหนู มันทำให้หนูฝันว่า หนูได้ลองใช้สิ่งนั้นเป็นครั้งแรก ในฝันของหนู ผู้ชายคนนั้นหล่อมากๆ ดูดีมากๆ เขาเป็นใครไม่รู้หรอกค่ะ แต่หนูยินยอมที่จะมีอะไรๆกับเขา โดยที่ไม่ปฏิเสธแม้แต่น้อย อยากจะบอกว่าในฝันตอนนั้น มันฟินมาก มันเหมือนจริงมากๆ มันรู้สึกดีมากๆ ฝันนั้นเป็นฝันครั้งแรกของหนู ขณะที่หนูกำลังฟินอยู่ในฝัน หนูก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะว่าแม่มาเรียกให้หนูกินข้าว แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่า ตรงนั้นของหนู มันเปียกช้ำแฉะไปหมด มันเกิดอะไรขึ้นกับหนูคะ หนูงงไปหมดเลยค่ะพี่ๆ พี่ๆทุกคนที่ฟังถึงตอนนี้ช่วยบอกหนูได้ไหมคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่หลังจากวันนั้น เป็นเวลาหนึ่งเดือน หนูก็ยังต้องเดินผ่านทางนั้นอยู่ตลอดนะคะ แล้วเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นกับหนูจนได้ วันนั้นหนูเลิกเรียนกลับมาตอนเย็นค่ะ แล้วก็เดินกลับเข้าบ้านทางนั้นเป็นประจำ แต่จู่ๆฝนเจ้ากรรมก็ดันตกลงมาอย่างหนัก มันจึงทำให้หนูอ่ะไม่มีที่หลบฝน หนูจึงรีบวิ่งเข้าไปหลบที่บ้านร้างหลังนั้นทันที ขณะที่หนูยืนหลบฝนอยู่นั้น เสียงน้องหมาก็ดังขึ้นมาเหมือนเดิม ความคิดแวบแรกของหนู หนูนึกถึงวันนั้นขึ้นมาทันที แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น มันก็ทำให้หนูต้องเดินตามเสียงนั้นไปอีกครั้ง ครั้งนี้หนูเห็นเหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นภาพติดตาเหมือนเดิม ภาพเดิมๆ เพราะชายเร่ร่อนคนนั้น หันมาจ้องหนู แล้วก็แสยะยิ้มให้กับหนูเหมือนเดิม ใจของหนูมันสั่นมากตอนนั้น แต่ความที่อยากเห็นของหนู หนูจ้องมองสิ่งนั้นของเขา มันกำลังเข้าออกอยู่กับน้องหมา ของ ของ ของชายเร่ร่อนคนนั้น มันใหญ่มากๆ ใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่จนหนูกลัว ชายเร่ร่อนคนนั้น ปล่อยน้องหมาออก แล้วก็ลุกเดินมาหาหนูทันที มันยิ่งทำให้หนู เห็นอันนั้นของเขาอย่างชัดเจน มันใหญ่มาก ใหญ่จนหนูก้าวขาไม่ออก เขาเดินตรงมาหาหนู โดยที่หนูไม่ทันที่จะได้ก้าวขาวิ่ง เขาก็ถึงตัวหนูแล้วค่ะ จากนั้นคงไม่ต้องบอกนะคะ ว่าสิ่งที่หนูอยากรู้อยากลอง อยากเห็น มันเป็นยังไง กลัวก็กลัว ฟินก็ฟิน ความรู้สึกมันสับสนไปหมด ครั้งแรกของหนูกับชายเร่ร่อน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เต็มไปด้วยความเต็มใจ แต่หนูก็ได้รับรู้ถึงความรู้สึกนั้นครั้งแรก ความรู้สึกที่เคยฝันถึงมันในวันนั้น และหนูก็อาจจะเข้าใจความรู้สึกของน้องหมาแล้วค่ะ ว่ามันแน่นมันแสบยังบอกไม่ถูก ในระหว่างที่ฝนตกนั้น หนูก็ติดอยู่ที่บ้านร้างหลังนั้นค่ะ ครั้งแรกมันก็จะดูลำบากนิดนึง แต่ชายเร่ร่อนก็คงไม่ปล่อยหนูในครั้งเดียวแน่นอน กว่าฝนจะหยุดตก ทุกคนคิดว่าหนูเจอไปเท่าไหร่ล่ะคะ นับครั้งไม่ถ้วนเลยทีเดียว หลังจากที่ฝนหยุดตกแล้ว มันก็ค่อนข้างจะค่ำแล้ว ชายเร่ร่อนจึงปล่อยให้หนูได้กลับบ้าน หนูเดินสโหลสเหลกลับบ้านแทบไม่ไหว พอถึงบ้านก็รีบอาบน้ำทำความสะอาดตัวเองทันที หนูพยายามขัดถูเนื้อตัวของตัวเองเท่าไหร่ มันก็ไม่หมด มันเป็นความรู้สึกของหนูที่ติดอยู่ในความรู้สึกมากกว่า จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ไม่มีใครรู้เรื่องของหนูเลย หนูเลยได้เอามาเล่าให้กับพี่ๆฟัง เพราะหนูอยากจะบอกว่าหลังจากวันนั้นได้ไม่นาน พ่อกับแม่ของหนูก็พาหนูย้ายออกจากชุมชน แล้วก็ไม่กลับไปเหยียบที่นั่นอีกเลยค่ะ จบแล้วค่ะ มีใครฟังจบบ้างคะ เรื่องชายเร่ร่อนกับหมาของเขา แต่เสียดาย ตอนหลังมากลายเป็นน้องไม้ได้ยังไงกันนะ ใครเคยเจอความรู้สึกแบบนี้ ช่วยเล่าให้ฟังด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าเรื่องนี้มันมีหลายอารมณ์ มีหลายตัวละครมากเลย ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ วันนี้แอดมินไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ